สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งสไตล์ผู้บริหาร ได้เป็นตัวรถเก๋งขนาดใหญ่อย่างตัว Nissan Sylphy คันนี้ออปชั่นครบน่าใช้งานในงบราคาพิเศษเพียงแค่ 200,000 ต้นๆเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลย ออปชั่นจัดหนักจัดเต็มจะมีออปชั่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวปุ่นพามาชมพร้อมกันได้เลยในคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ปุ่นพาพี่ๆทุกคนมาชมกับตัวรถเก๋งขนาดใหญ่เลยได้เป็นตัว Nissan Sylphy รุ่น 1.8 ตัว V รุ่นปี 2012 เกียร์ออโต้ ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าสีเทาสภาพสวยได้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดออปชั่นครบพร้อมใช้งานมาแล้วเรียบร้อยค่ะ จากราคาหน้าป้ายปกติของเขา 238,000 บาท วันนี้เพียงแค่พี่ๆแคปหน้าจอรถคันนี้ส่งหลักฐานการแคปหน้าจอมาให้ปุ่นได้เลย ที่เบอร์โทร 0886059138 เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ เพียงแค่พี่ๆส่งมารับราคาส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษ คันนี้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ใครที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆไปใช้งานสักคันหนึ่ง บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาด และเดี๋ยวปุ่นพามาเริ่มชมกันที่ด้านหน้าตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะสำหรับตัวด้านหน้าของเขาได้เป็นตัวกระจังด้านหน้าของนิสสันมาแล้วตรงรุ่นสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุมาค่ะ ได้เป็นตัวกรอบโคมไฟหน้าสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแตกหรือว่าการร้าวและได้เป็นตัวชุดไฟ daylight มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกซึ่งมีมาให้แล้วกันถึงคู่หน้า ด้านข้างตัวรถของเขาได้ใช้เป็นตัวสีเทาสภาพดี ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่มีร่องรอยการขูดหรือว่าการขีด มาพร้อมกับตัวล้อแม็กเดิมๆมาจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการคดหรือว่าการดุ้งนะคะ ซีรีส์ยางของเขา 215/60 ขอบ 15 นิ้วนั่นเอง และเดี๋ยวปุ่นพามาชมสับตัวด้านข้างตัวรถฝั่งคนนั่ง ก่อนอื่นเลยคันนี้เขาได้ใช้เป็นตัวกุญแจ keyless มาพร้อมกับตัวปุ่มล็อกรถและปลดล็อกรถสามารถใช้งานได้จากตรงนี้มีมาให้กันถึง2ฝั่งคู่หน้า โซ่ด้านข้างประตูหัวน็อตสภาพสวยสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขมาเลยค่ะ มาพร้อมกับตัวด้านบน ซึ่งได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานตอกเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมาแบบนี้ ตัวรถคันนี้บอกได้เลยว่าภายในกว้างขวางมากๆ มาพร้อมกับตัวคอนโซลสภาพดีสี two-tone พร้อมกับตัวระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กคู่หน้าสำหรับตัวนี้เขาได้ใช้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมมาจากโรงงานค่ะ AM FM วิทยุ MP3 สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ และสำหรับตัวหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอแสดงผลของกล้องมองถอยหลังนั่นเอง ตัวแอร์เป็นตัวแอร์แบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผล และได้เป็นตัวแอร์แบบ Dual Zone ตัวแอร์สภาพดีมากๆค่ะ เย็นฉ่ำทั่วทั้งคัน และได้เป็นตัวเกียร์ออโต้มาแล้วเรียบร้อยสำหรับคันนี้ เบาะหนังของเขาสภาพสวยไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดได้เป็นตัวเบาะหนังเจาะรูระบายอากาศมาแล้วทั้งหมด2แถวตอน เบาะสวยสภาพดีมากๆสามารถใช้งานกันได้ต่อยาวๆ และอีกจุดหนึ่งที่ปุ่นอยากนำเสนอมากๆนั่นก็คือแถวตอนที่2นั่นเอง เบาะแถวตอนที่2ของเขากว้างขวางมากๆค่ะ สามารถนั่งใช้งานได้จริง 2-3 คนคันนี้บอกได้เลยว่านั่งกันสบายๆ เท่านั้นยังไม่พอมีเป็นตัวตู้แอร์แถวตอนที่2มาให้เราเรียบร้อย ตัวรถคันนี้บอกได้เลยนะคะว่าออปชั่นของเขาคุ้มค่าและคุ้มราคา เกินกว่าราคาที่จ่ายไปเป็นอย่างมากเลย ด้านท้ายตัวรถได้ใช้เป็นตัวไฟท้ายแบบ LED มาแล้วเรียบร้อย ไฟท้ายสภาพสวยไม่มีแตกไม่มีร้าว มาพร้อมกับตัวกล้องมองถอยหลังอย่างที่แจ้งไป ด้านล่างตัวรถไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุมา สำหรับตัวด้านท้ายมาพร้อมกับตัวถาดรองท้ายของตัวนิสสันมาแล้วตรงรุ่นค่ะ ภายในที่เก็บสัมภาระมีมาให้กว้างขวางและเยอะมากๆ รถคันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สสำหรับช่วงนี้ก็สามารถเปิดทะลุไปหาแถวตอนที่2ได้เลยไว้หยิบของเอื้อมของกันมาได้โครงสร้างรถยนต์ของเขานะคะรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยไม่มีร่องรอยการแกะหรือการเกิดอุบัติเหตุชนท้าย ได้ใช้เป็นตัวฝากระโปรงรถเดิมๆมาจากโรงงานนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสภาพสวยโครงสร้างรถยนต์เดิมๆสีด้านข้างตัวรถฝั่งคนขับสภาพดีไม่มีร่องรอยของการใช้งานมาหนักไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุ และก็ด้ามจับประตูฝั่งที่บนบอกไปว่าเขาได้เป็นตัวกุญแจ keyless มีมาให้กันถึง2ฝั่งคู่หน้า ซอกด้านข้างซับในฝั่งคนขับนะคะ หัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขสติกเกอร์บอกลมยางเดิมๆไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขมาค่ะ ได้เป็นตัวรอยเม็ดอาร์คด้านบนซึ่งต่อเรียงตัวสวยเรียบเนียนเสมอมากๆ หัวน็อตด้านข้างประตูไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขมาพร้อมกับตัวได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ารอบคันฝั่งคนขับปรับออโต้มาพร้อมกับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างของเขาปรับมุมมองและพับเก็บแบบไฟฟ้า ได้เป็นตัวพวงมาลัยสภาพดี power เป็นแบบมัลติฟังก์ชันมาให้เราเรียบร้อย คันนี้สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดสามารถใช้งานได้จากตรงนี้เลย เลขไมล์วิ่งใช้งานไปเพียงแค่100,000กับอีก50,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้น ตัวเบาะสภาพสวยมากค่ะ ไม่มีร่องรอยการฉีกหรือว่าการขาดมา คันนี้สามารถใช้งานกันได้ต่อยาวๆ เบาะหนังนุ่มฟูกันมากๆ และสำหรับตัวภายในคันนี้ออปชั่นบอกได้เลยว่าครบจัดเต็ม เดี๋ยวปุ่นพามาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างว่าจะมี สภาพสวยขนาดไหนไปชมพร้อมกันเลยค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้ได้ใช้เป็นตัวขนาด 1.8 ลิตรเชื้อเพลิงเบนซินมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ห้องเครื่องสภาพสวยสภาพดีไม่มีคราบหรือว่าร่องรอยการไหลเยิ้มของตัวน้ำมันมาอย่างแน่นอน ได้เป็นตัวโครงสร้างรถยนต์เดิมๆรอยเม็ดอาร์คสภาพสวยหัวน็อตสภาพดีคานด้านหน้าไม่มีร่องรอยของการตัดต่อหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาสำหรับตัวซิมซ่อนด้านข้างฝั่งคนขับมาพร้อมกับตัวแผ่นเพจหัวหมุดเดิมจากโรงงานไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการย้ายมาพร้อมกับตัวหัวน็อตสภาพดีไม่มีร่องรอยการแกะหรือว่าการไขฝากระโปรงสติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนสภาพสวยคันนี้บอกได้เลยว่ารถพร้อมใช้งานกันมากๆพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถสภาพสวยๆสักคันไปไว้ใช้งานไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้เลยค่ะปุ่นจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษมาให้เหลือเพียงแค่ 218,000 บาทเท่านั้น เอกสารดีเครดิตดีคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม พี่ๆ คนไหนสนใจรีบติดต่อหาปุ่นได้เลยที่ 0886059138 และหากใครที่ชอบคลิปนี้ปุ่นต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วย พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ